สวัสดีจ้า มื้อนี้ไก่สิพามา อั่น เอาดอกไม้ออกจ้ะ มันเป็นหัวเด้พี่น้อง นี่ดอกไม้ซุมนี่ เบิ่งหนู นี่ไก่สิมาเอาหัวมันออก เก็บหัวมันไว้จ้ะ เก็บหัวไว้ท่าปลูกปีหน้า มัน เป็นดอกไม้
Hva er
หัว
Begynner å klippe det her. Sånn. Ja.
Dør ikke da?
Mm.
Wow.
Det er de døde.
Wow.
Ikke rota, vet du.
Å. Så rota er ikke død?
Nei.
Du tok rota.
Mm. Nei, vi tar av dette først, for så kan jeg hive, hive litt til bare, tror du ikke det?
Hvordan tar du de opp der bort? Er du så ta opp en?
แต่เสียดายแต่เสียดายเด้อพี่น้อง งามงามดอกไม้ไก่เอาไปปลูกเมืองไทยอยู่
Er det tok hele
เอาดอกทิ้ง
en?
อืม
Hvis vi tar vekk det, så kan jeg tømme trillebåra, vet du bare.
เอาดอกทิ้ง
Jeg er så lett å dra.
ฝนก็ตกอากาศก็บ่ดีดอกจ้ะ โอ้ แต่เสียดายดอก <laughs> เอ๊ะ <laughs> กระตา ฮอดไอ้หน้าร้อนปีหน้าไก่ก็เอามาปลูกใหม่จ้ะ มันเป็นหัวเด้อพี่น้อง ดอกอันนี้มันเป็นหัวจ้ะ ฮอดปีหน้าไก่ก็สิเอามาฝังไว้ปลูกใหม่ หน้าหิมะนี่ไก่ต้องเก็บหัวมันไว้ ถ้ามันเอาไปปลูกเมืองไทยบ่มีหิมะก็ ก็คือสิบ่ได้เก็บหัวดอกจ้ะ ก็สิปลูกไว้แบบนี้เลย ก็สิเอาหัวออก แต่เสียดายแต่เสียดาย อันนี้ก็สิเป็นไอ้ต้นสตรอเบอรี่จ้ะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วมันก็ตายแล้ว ไก่ก็สิตัด ตัดออกแล้วบัดนี้ปีหน้า ปีหน้ามันก็สิเกิดขึ้นมาใหม่จ้ะ บ่ตายเดะนี่ ตัดซุมที่ตายตายออก เริ่มแล้วจ้า เตรียมตัวแล้ว หนาวแล้ว ขอโทษก็สิได้ยินเสียงเครื่องแหน่เด้อจ้ะ ตัดออก ปีหน้ามันจั่งสิบ่รก มันจั่งสิเกิดขึ้นมางามจ้ะ นี่จ้ะมันสิเป็นหัวแบบนี้จ้ะ หัวบักใหญ่เดะนี่ ถ้ามันผ่านี่ก็ได้หลาย แต่ว่าไก่บ่ผ่าจ้ะ เพราะว่า
Pass på Lina.
Ah.
นั่น นี่จ้ะเบิ่งพี่น้องมันสิเป็นหัวบักใหญ่จั่งซี้เลยเดะ ยามนั้น ถ้าไก่ขุดออกหมดแล้วไก่ก็สิเอาน้ำ น้ำฉีดจ้ะ น้ำฉีดให้ขี้ดินมันออก ถ้าแม่นอยากได้หลายกระถางนี่ไก่ก็ผ่าครึ่งผ่าสี่ก็ได้เด้อจ้ะ พู้นน่ะพี่น้องหัวบักใหญ่ <laughs> มีแต่หัวใหญ่ใหญ่เดะ แต่ว่าไก่บ่ผ่าซื่อซื่อเพราะว่าไก่ปลูกหลายกระถาง ขี้คร้านดูแล บัดยามนั้นเราก็เก็บหัวไว้จ้ะ เก็บหัวไว้ เอาหัวออกจ้ะก็เก็บ ยามเบิดหิมะแล้วก็เอาออกมาปลูก พู้นน่ะ ไก่สิไปปลูกเมืองไทยนำ ไปปลูกไว้อยู่บ้าน เป็นพุ่มงามงามเลยพี่น้อง สีแดง แดงออกส้มส้ม เป็นดอกไม้หัวตายบ่เป็น แต่ว่าถ้าเอาไว้หิมะแบบนี้ก็ตายแล้วจ้ะ ไก่เคยเอาลองไว้เบิ่งเดะ คิดว่ามันเป็นดอกไม้เมืองหนาวแล้วบัดนี้เอาไว้ หิมะ พอหิมะหมดเรามาจกเบิ่ง ว้าย บ่เหลือเป็นน้ำแข็ง ละลายไปเลย
Nei.
นี่จ้ะ เบิ่งพี่น้องล้างออกแล้วมันก็สิเป็นหัวแบบนี้จ้ะ อันนั้นเราเวลาปีหน้าเรามาปลูกมันก็สิขึ้นกากซาก ไก่ก็สิเอาเข้าไปไว้ในบ้าน มีอยู่ห้าหัว ตอนแรกมีอยู่สิบหัวให้แม่ไปห้าหัว ก็เลยเหลือห้าหัว แต่ว่าไก่บ่ผ่าเพราะว่าไก่สิเอาไปเมืองไทย แบบนี้ไปเมืองไทยไก่ก็สิไปผ่า ผ่าสี่ แล้วก็ไปปลูก ปลูกแล้วบัดนี้หัวมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อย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 เดะจ้ะ ขยายพันธุ์ได้ ไก่สิไปปลูกเมืองไทยพร้อม ไปปลูกไว้ใส่กระถางหน้าบ้านใหญ่ใหญ่ ดอกมันสิแดงจึ่งครึ่งงามงามเด้อพี่น้องนะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ไก่ล้างหัวนี่แล้วให้แล้วก่อนเบิ่งมีแต่ขี้ตม <laughs> บ๊ายบายจ้า